ก็ตรงนี้ก็ผมก็ขอเสริมอีกนิดนึงครับคือเรื่องปิดประตูเนี่ยก็ผมก็จะพยายามปิดตรงมือจับประตูใช้แรงกับตรงนั้นมากๆคือที่ผมพูดตรงนี้นะครับผมมีประสบการณ์กับรถคันเก่าผมมาพอสมควรคือถ้าเราไปจับตรงช่วงบานประตูหรือช่วงที่เป็นสีรถนะครับสักวันน่ะมันจะเป็นรอยนิ้วมือเลยทันทีนะครับเพราะว่าตัวถังกับตัวที่จับประตูเนี่ยมันแข็งแรงติดกันเยอะเลยอันนี้ผมฝากเพื่อนสมาชิกนะครับจะได้ไม่เจอเหตุการณ์แล้วจะมาเสียความรู้สึกทีหลังกันนะครับครับก็คำถามต่อไป กระบะ liner ของ ISUZU ทำไมออกแบบมาไม่เหมือนรุ่นก่อนๆที่จะแนบชิดสนิทกว่ากัน ฝุ่นทรายเข้าไปใต้ liner ได้ดีกว่ารุ่นใหม่เพราะเหตุใดครับที่มีการตัดส่วนท้ายของ liner ออกไปมีข้อดีข้อเสียแตกต่างจากแบบเดิมๆอย่างไรครับ
ครับก็ต้องเรียนตรงว่า สำหรับในตัวส่วนนี้นะครับเป็น accessory ที่ทางซัพพลายเออร์นะครับด้านภายนอกของเราเนี่ยเป็นคน ผลิตออกมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเราคงจะต้องขอข้อมูลกับทางลูกค้าทุกท่านว่าเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าตรงนี้ก็คือบอกว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ทำการผลิตมาใหม่เลยจริงๆนะครับยังไม่มีการติดตั้งรถอะไรมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอปัญหาตรงนี้ขึ้นมาก่อนแล้วเราจะไปคุยกับทางซัพพลายเออร์ที่ผลิตตัวนี้ขึ้นมาว่าเกิดตรงนี้อะไรขึ้นมานะครับ
ก็สรุปตรงนี้น่าจะเป็นที่ซัพพลายเออร์นะครับไม่น่าจะเกี่ยวกับที่ ISUZU นะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวทางบริษัทเขาคงจะไปดำเนินการให้นะครับทีนี้ ในเรื่องปัญหาก็หมดไป ทีนี้เรามาถึง ข้อแนะนำและข้อเสนอแนะนะครับเพื่อหาวิธีทางแก้ไขกันเรื่องแรกนะครับ เวลาดึงที่วัดน้ำมันเครื่องออกมาดูหลังจากขับใช้งานและติดเครื่องอยู่เนี่ยจะมีควันพุ่งออกมาจากที่รูวัดน้ำมันเครื่องมันจะมีผลกับการกินน้ำมันเครื่องไหมและผิดปกติไหมครับ
อันนี้ผมอธิบายให้เข้าใจง่ายนะครับ คือตามปกติเนี่ยเมื่อเราใช้งานไปแล้วแล้วเราติดเครื่องอยู่เราดึงเหล็กวัดเนี่ย เหล็กวัดเนี่ยเมื่อเราดึงออกมาเนี่ยนะครับมันจะมีไอน้ำมันเครื่องออกมา อันนี้ถามว่าผิดปกติไหมอันนี้ไม่ผิดปกตินะครับ เพราะว่าเหล็กวัดเนี่ยนะครับอยู่ในอ่างน้ำมันเครื่องนะครับและอ่างน้ำมันเครื่องเราก็คือมันจะเป็นแรงอัดของลูกสูบเมื่อเวลาลูกสูบเลื่อนลง ลูกสูบจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงใช่ไหมครับ เมื่อเลื่อนขึ้นก็เป็นการอัดและจุดระเบิดนะครับ เมื่อลงปุ๊บเนี่ยนะครับ แรงดันในห้องในอ่างเครื่องเนี่ยมันจะมีมากขึ้นเนื่องจากลูกสูบเคลื่อนตัวลง แล้วเมื่อเราดึงเหล็กวัดเมื่อไหร่หรือแม้กระทั่งเราเปิดฝาเติมน้ำมันเครื่องจะมีไอออกมานี่ถือเป็นอาการปกตินะครับ แล้วถามแล้วในตัวเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีนะครับเป็นวาล์วควบคุมแรงดันของน้ำมันเครื่องอยู่แล้วนะครับ จังหวะบางครั้งเนี่ยเราติดเครื่องปุ๊บเราดึงเหล็กวัดมาเรื่องบางครั้งทำไมไม่มีเลยไม่มีไอน้ำมันเครื่องอันนั้นคือจังหวะการปิดเปิดวาล์วมันถ้าเกิดว่าบางจังหวะเราดึงมามีไอพุ่งเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ผิดปกตินะครับแต่การวัดน้ำมันเครื่องนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะดับเครื่องนะครับทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ แต่จริงๆแล้วในคู่มืออาจจะบอกครึ่งชั่วโมงแต่ผมแนะนำว่าให้ประมาณ1ชั่วโมงหรือตอนเช้าๆก็ได้ถ้าเราวัดเหล็กวัดมาดึงเหล็กวัดมานะครับน้ำมันเครื่องอยู่ระหว่าง max กับ min นะครับ max กับ min นะครับถือว่าปกตินะครับเราจะวัดประมาณ3ครั้งถ้าเป็นการวัดทางเทคนิคนะฮะแต่ถ้าเราวัดกันเองเนี่ยครั้ง2ครั้งก็พอแล้วถ้าน้ำมันเครื่องอยู่ระหว่างขีดบนหรือขีดล่างถือว่าปกติไม่จำเป็นต้องเติมน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยลูกค้าเนี่ยบอกว่าน้ำมันเครื่องจะพร่องแล้วไปเติมจริงๆแล้วเขาทำเหล็กวัดมาเนี่ยให้น้ำมันเครื่องอยู่ระหว่างนะครับขีดบนกับขีดล่างเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นต้องเติมเต็มเสมอไปนะครับและการวัดโดยการดึงตอนเครื่องติดเนี่ยไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำเหมือนกับเราต้มน้ำแล้วเปิดฝาเนี่ยก็จะมีไอเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับถ้ารถเรายังวิ่งได้ตามปกติไม่มีควันขาวรถวิ่งออกไม่กินน้ำมันเชื้อเพลิงเครื่องยนต์ไม่มีปัญหานะครับการดึงออกมานี่เราไม่แนะนำนะครับตรงนี้พอใส่ไปแล้วถ้าไม่สนิทปุ๊บเนี่ยวิ่งไปไอน้ำมันเครื่องขึ้นมาเต็มในห้องเครื่องเลยนะครับก็เคยมีลูกค้า นะครับเจอปัญหานี้มานะครับ
ขอบคุณมากครับก็คำถามต่อไปที่เพื่อนสมาชิกฝากถามมานะครับ เรื่องน้ำเข้าหัวเก๋งได้ที่ไฟเบรกดวงที่3นะครับมีสมาชิกท่านหนึ่ง คือ ท่านสปีดไลน์นะครับล็อกอินสปีดไลน์ ฝากเอกสารมาตัวหนึ่งให้ผมนะครับจะให้ทางเจ้าหน้าที่ได้ดูนิดนึงนะครับ ก็เลยอยากจะถามตรงนี้ว่าถ้าเกิดน้ำเข้าหัวเก๋งได้เนี่ยไฟเบรกดวงที่3เนี่ยวิธีแก้ไขเราควรทำอย่างไรดีครับ
คือน้ำเข้าไฟเบรกดวงที่3นะครับที่เราเคยเจอนะครับ ลูกค้าเนี่ยผมไม่ทราบว่าเขาไปติดตั้งประดับยนต์หรืออะไรนี่ในเคสที่เคยเจอนะครับมีการถอดไฟเบรกดวงที่3ออกนะครับเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรจะติดฟิล์มแต่จริงๆติดฟิล์มเราก็ไม่รู้ว่าจำเป็นต้องถอดไหมนะฮะไปถอดออกแล้วใส่ไม่สนิทคือไฟเบรกดวงที่3เนี่ยจะมีสกรูขันสกรูตัวนี้จะมีสเปคจากโรงงานนะครับจะใช้สกรูแล้วก็มีปอนขันนะครับคือถ้าเกิดเราขันไปไม่แน่นหรือขันซ้ายขวาไม่แน่นเนี่ยไม่เสมอกันเวลาประกอบไฟเบรกไปแล้วนะครับมันไม่สนิทนะครับเวลาฝนตกหรือเราไปเข้า car care เนี่ยน้ำจะเข้าไปที่ไฟเบรกแล้วก็จะมาหยดที่เพดานนะครับอันนี้กรณีหนึ่งอีกกรณีก็เป็นไปได้ถ้าเป็นรถใหม่นะอาจจะเกิดจากการประกอบจากโรงงานอาจจะมีบางส่วนนะครับอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับเพราะการประกอบวันนี้ก็คือประกอบจากผิดพลาดจากโรงงานอันนี้วิธีแก้ไขนะฮะถ้าเป็นของ ผิดพลาดจากเราเนี่ยเราก็ทำการเปลี่ยน ผ้าปูหลังคาให้อะไรที่โดนน้ำนะครับแล้วก็สกรูแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่เคยเจอเคสนี้นอกจากลูกค้าไปทำเกี่ยวมีการถอดประกอบจากข้างนอกมานะครับซึ่งอันนั้นถามว่าเคลมไหมคือเราก็คงโทษลูกค้าอะไรไม่ได้เราก็ต้องช่วยเหลือลูกค้าตรงนั้นไปนะครับซึ่งตรงนี้เกิดจากการขันสกรูไม่ได้สเปคนะฮะแค่นั้นเองนะฮะ
ขอบคุณมากครับก็ จบไปอีกปัญหาหนึ่งแล้วก็ปัญหาต่อไปนะครับ แหนบมีเสียงดังอันนี้ก็เกิดขึ้น บ่อยครั้งเหมือนกันนะครับกับบางเคสแต่อันนี้ก็ต้องขอคำแนะนำจากทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ครับเรื่องแหนบมีเสียงดังนะครับเราตรวจสอบพบว่า บริเวณแผ่นแหนบนะครับตามแผ่นแหนบจะมีเศษฝุ่นเศษทรายเข้าไปแทรกตัวนะครับซึ่งที่เราเคยเจอเนี่ยลูกค้าก็คือส่วนมากจะขับรถอยู่ทางลูกรังนะครับหรือสนามออฟโรดของเราเนี่ยรถสนามออฟโรดเนี่ยเมื่อเวลาเรา test เสร็จเราก็ต้องมีการทำความสะอาดแผ่นแหนบโดยการฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าไปไม่งั้นนะเศษฝุ่นเศษทรายเข้าไปซ้อนในแผ่นแหนบเนี่ยเวลาแหนบทำงานจะมีเสียงนิดนัดนิดนัดนะฮะคือวิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือหลังจากเราใช้งานสภาพนี้ก็ต้องฉีดน้ำนะครับเราไม่แนะนำให้ใส่จระบีเข้าไปนะไม่จำเป็นต้องใส่จระบีแล้วฉีดน้ำทำความสะอาดนะครับเมื่อฉีดน้ำทำความสะอาดเสร็จเนี่ยนะครับพวกเศษฝุ่นเศษทรายจะหลุดไปนะครับแต่ถ้า ถามว่ามันก็มีบางส่วนที่มันไม่หลุดไปนะครับเราทำยังไงก็คือว่าอาจจะต้องเข้าศูนย์บริการให้ทางช่างทางศูนย์บริการช่วยตรวจสอบให้นะครับซึ่งปัญหาที่เราเคยเจอก็คือเศษฝุ่นเศษทรายเข้าไปสีบนแผ่นแหนบทำให้เกิดเสียงดังนะครับบางทียกรถก็ดังเอียดอาร์เอียดอาร์หรือว่า overload เกินไปรถบรรทุกน้ำหนักมากเกินไปนะครับแผ่นแหนบเนี่ยบางทีเราจะเห็นรถกับข้าวใช่ไหมครับบรรทุกหนักนะครับไม่มีการเสริมแหนบนะครับคือบางทีแหนบมันล้าตัวไม่คืนตัวและแหนบมีการเสียดสีตลอดนะครับซึ่งเวลาเราบรรทุกของจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราไม่ควรเอาของเนี่ยวาง นะครับข้ามวันหรือว่าเมื่อบรรทุกหนักๆปุ๊บเมื่อถึงที่หมายเราต้องเอาของออกถ้าไปวาง โดยที่ไม่เอาของออกหลายๆวันเนี่ยแผ่นแหนบจะเกิดการล้าตัวและเกิดการเสียดสีนะครับซึ่งเวลาเราเอาของออกเนี่ยแผ่นแหนบไม่ได้กลับตัวมาคือมันเกิดการล้าตัวมันก็มีการเสียดสีซึ่งเราจะเจอมากส่วนมาก พวกรถที่ overload บรรทุกหนักๆรถขายกับข้าวรถที่มีคอกสูงๆที่เราเห็นตามถนนนะฮะเราก็แนะนำลูกค้าตรงนั้นไปบางทีเขาของเขาเยอะเขาไม่เอาลงเลยนะครับหน้าก็เชิดตลอดแต่ที่เราเจอลูกค้าด้วยคือเศษฝุ่นเศษทรายนี่ทำความสะอาดก็หายครับไม่จำเป็นต้องจาระบีหรือโซเน็กเพราะโซเน็กฉีดไปเขาไม่มีผลอะไรนะครับ
ขอบคุณมากครับก็ จากเมื่อกี้ที่ทาง เจ้าหน้าที่ได้ตอบนะครับเกี่ยวกับการ overload ถ้าเกิดสมมุติว่ากรณีจำเป็นจริงๆนะครับที่เราจะต้องขึ้นของไว้ในวันนี้เพื่อที่เราจะต้องส่งตอนเช้ามืดนะครับมีวิธีตรงนี้ มีวิธีไหนแนะนำบ้างครับเช่นขึ้นแม่แรงไว้หรืออะไรไว้อย่างเงี้ยนะครับ
ถ้าเพียงแค่วันเดียวไม่มีปัญหาแต่ที่เราเจอนี่เขาวางตลอดอย่างรถขายกับข้าวเราเห็นว่ามีถังน้ำแข็งถังอะไรนี่เปิดท้ายวิ่งกันอันนั้นเขาคงเป็นไปได้ที่เราทุกวันแต่ว่าข้ามวันสองวันไม่มีปัญหาครับที่เราเจอนี่ทิ้งไว้นานมากนะครับอันนี้ไม่ต้องเดี๋ยวแนวเราสามารถรับแรงได้มากอยู่แล้วแต่ว่าของเนี่ยต้องเอาลงเมื่อเราจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเอาของมาตลอดยกเว้นกรณีที่เราแบบ ใช้แบบว่าไม่เหมือนกับรถที่เขาขายกับข้าวทั่วไปใช้ทั่วไปก็ ถึงที่หมายแล้วก็ออกวันสองวันไม่มีปัญหาครับที่พวกนั้นใช้เป็นเดือนครับไม่เคยเอาลงเลยนะ